คุณครับ ของคุณครับ
คุณครับ
เออ
นี่ของคุณครับ
เออ ฉันนี่มันโง่จริงๆเลยเอาแต่งอนสิทธาต ถ้าเขาไม่รักฉันเขาคงจะไม่มาง้อแบบนี้หรอกนะดูสิของพวกนี้ มันต้องมาจากเขาแน่ๆเลย
อืมอยู่นี่เอง
สิทธิ์ ฉันขอโทษนะฉันขอโทษฉันเข้าใจเธอผิดไปอ่ะแต่คงไม่ส่งของพวกนี้มาให้ฉันถ้าไม่รักฉันสินะขอบคุณนะมันดีมากเลยล่ะ
โอ้ ดีนะ แต่ฉันไม่ได้ส่งมา มีคนอื่นชอบเธอแน่ๆเลย
เธอไม่ได้ส่งมาเหรอ
อือ
แล้วใครส่งมาล่ะ
เวียยิ้มอะไรของลูกนะฮะ
อ๋อ
ฟังนะเวีย ลูกอายุสามสิบแล้วนะ แต่งงานได้แล้ว แม่ไม่ยอมให้ลูกรอแล้วนะ
อ๋อแต่ว่าแม่
ไม่แม่จะหาคู่ครองให้ลูกนะ
อืม
หรือว่าลูกมีคนรักแล้วล่ะ หน้าแดงทำไมบอกมานะ
อืม
หลงรัก คาริชมาใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
ก็ได้แม่จะคุยกับอาบาแล้วก็คารานให้นะ
อืม
ดอกไม้นี่ อืม
ดอกไม้สีเหลือง
อะไรนะ
เพื่อมิตรภาพ ต้องขอโทษนะคาริสมาพูดมากไปนะ เพื่อน
ขอบคุณนะ
อืมอะไรกันเล่าผัวเมียกันแสดงความเป็นเพื่อนกันด้วยดอกไม้สีเหลืองไม่ได้เหรอ อืม
อาบาคาราน
เออครับ
แม่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะ
อืมมานี่สิ
ว่ามาค่ะแม่ เวียน่ะชอบคาริชมานะ แม่สังเกตตั้งแต่ที่งานวันเกิดแล้ว แล้วลูกคิดว่ายังไง แม่คะหนูคิดว่าแม่ยอมรับ ว่าคาริชมาน่ะเป็นสาวยุคใหม่แต่ถ้าคาริชมายอมใจอ่อนเราก็จะสั่งสอนให้คาริชมาปรับตัวได้นะ
เราอยู่บ้านเดียวกันแต่ฉันคิดถึงเธอมาก อืม
เออแม่คะพวกเขาต่างกันมากเลยนะคะพี่เวียเป็นคนง่ายๆแต่ว่าคาริชมานั้นเขาเออ
ฟังนะพี่เวียเป็นคนง่ายๆคาริสมาเป็นคนปากร้ายผมรู้จักเธอดีพี่เวียต้องลำบากแน่ๆเลยนะเราหาคนอื่นที่เหมือนเอาบาให้พี่เวียดีกว่านะแม่
เออใช่ค่ะ แต่เวียชอบคาริชมามากนะ
มานี่เออมานี่มานั่งก่อน
อืมอืม
ผมจะอธิบายให้ฟังนะ มา เราจะหาคนที่ดีกว่าให้พี่เวีย
คาริชมาเป็นคนดีนะและเธอเป็นเพื่อนของลูกด้วย
แค่เป็นเพื่อนผมยังไม่พอครอบครัวเธอยังไม่รู้เป็นยังไงเลยผมไม่เคยเจอด้วย
คาราน นี่พูดว่าร้ายเพื่อนได้ยังไงเนี่ย
เออเพราะว่าเธอเป็นเพื่อนผมยังไงผมเลยรู้อะ ใช่ไหม
เอาบ่ แม่คะคารานพูดถูกนะคะลูก ทั้งสองคนลองคุยกับคาริชมาหน่อยสิ
เสียเวลาเปล่านะ
เสียเวลาเหรอ อะไรนะไม่แม่เออ
นี่แม่ ผมอธิบายให้ฟังนะ ผมหมายถึงว่าผมเนี่ย ผมรู้จักเธอดี ว่าเออคาริมาเป็นคนยังไงการใช้ชีวิตของเธอและการเป็นอยู่เนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องผิวเผินไปหมดเลยอ่ะแล้วเธอก็ไม่สนเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าคุณค่าทางสังคมชีวิตของเธอเนี่ยมันซับซ้อนมากจะทำให้พวกเขาเข้ากันได้เนี่ยผมว่ามันเสียเวลาเปล่าๆนะแม่ เชื่อผมนะ
เออค่ะใช่ค่ะแต่ลูกนะถ้าอย่างนั้นเออ